New to town with a made up
นี
ห้องนี้เป็นห้อง
่
Royal Jacuzzi Suite นะครับ
Royal Jacuzzi Suite
Royal Jacuzzi Suite
ครับ
ใหญ่มากนะ ก็จะเห็นระเบียงนี่ยาวเลย
ครับ
ยาวต่อเนื่องกันเลยนะฮะมี
ครับแล้วก็ที่เราใช้ประจำเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเรามีคู่บ่าวสาวแต่งงานเราก็จะใช้ห้องนี้เป็นห้องส่งตัว
อ๋
โอ้
วันแต่งงานนะครับ
อ ค่ำคืนพี่วะ
จัดงานแต่งงานที่ให้ด้วย
แต่งงานแต่งงานที่นี่ได้ด้วยครับ
รองรับแขกได้กี่คน
200 คนครับ
200 คนนี่ก็อยู่อย่างสบายๆมีห้องรับประทานอาหารนะครับระเบียงเนี่ยเป็นตัว
สบายๆครับ ครับ
L เดินทะลุกันได้หมดนะครับผม
ยาวเหยียดเลย
ครับ
มีห้องรับแขกตรงนี้นะฮะเพื่อดูทีวีนะฮะตัดเข้ามาก็จะเป็นห้องนอน
ครับ ครับ
And they'll tell you now you're the lucky one. Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. But can you tell me now you're the lucky one?
โอ้โหเดี๋ยวไป่ดูระเบียงกว้างมาก
นี สุดยอดแล้วมีอ้อมไปเป็นรูปตัว L อีกนะคะพี่น็อต
นี่ข้างหลังก็มีนั่งเล่นนอนเล่นได้นะฮะตรงนี้เด็กๆเล่นสเก็ตได้ เห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของ Sukhothai Heritage แห่งนี้นะฮะ
ครับ ด้านหลังจะเป็นในบ่อน้ำนั่นก็จะมีฝูงหงส์
อ๋อ
มีฝูงหงส์
โอ้โห
มีฝูงหงส์
มีฝูงหงส์ครับ
ได้วิวที่แบบโรแมนติกอะ
And they tell you that you're lucky, but you're so confused. 'Cause you don't feel pretty, you just feel used. And all the
สวยสมชื่อ
สุโขทัย
Heritage ไงมีคำว่า Heritage มันต้องอย่างนี้เลย
เย่
ครับ
ต้องแบบนี้เลยเหมาะสมมากครับขอบพระคุณพี่ลอยมาก
ครับ
ขอบคุณค่
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คืนนี้นอนห้องนี้นะฮะ
ะ
ได้ไหม
<laughs>
หัวเราะเราไม่ได้ <laughs> ตรงไหนได้แค่สุดทีเดียว
Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. Can you tell me now you're the lucky one? Oh.
เอาละจ้ะน้องเหวยก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันต่อที่ Sukhothai นะในตัวเมืองเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวเราทำการเช็คอินออนไลน์ก่อนดีกว่านะ
อือฮึ ค่ะ เช็คอินออนไลน์
เราจะได้ไม่พลาดเที่ยวบินไง
ใช่ใช่
เราได้เที่ยวให้ได้เต็มที่มาถึงก็บินกลับไปเลยนะ
อ่าฮะ
โอเค เสร็จละ
เฮ้ยเร็วมากอ่ะ
<laughs> เร็วสินี่พี่ใช้ TOT Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ทั่วไทย
โอ้ ทั่วไทยเลย
<laughs> ทั่วไทยเลยจ้า
And they tell you that you're lucky, but you're so confused. 'Cause you don't feel pretty, you just feel used. And all the young things line up to take you.
เอาละครับมา Sukhothai นะครับก็ต้องมาศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศชาติบ้านเรานะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างแต่คราวนี้พี่ไม่ได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านเขาเรียกผ่านโบราณสถานแต่เราจะมาศึกษาประวัติศาสตร์ผ่าน
ใช่ค่ะ นี่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งเครื่องแต่งกายนะครับของคนไทยนะครับก็ต้องที่นี่เลยครับสาทรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำครับผมขอเรียนเชิญคุณลุงสาธรครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
นี่ครับคุณลุ
บสวัสดี
ะ
งสาธรนะครับ
ครับต้องขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชม
ครับผม
นะ
ถามก่อนที่นี่ครับจุดประสงค์ในการก่อตั้งสาทรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำเนี่ยคืออะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราทำมาเพื่อเป็นการศึกษาของชาวไทยพวนอยากให้ลูกหลานได้สืบทอดเอาตรงนี้เอาไว้
อืม อ่า
นะฮะก็เลยมาตั้งเทเล็กตั้งเล็กๆกันลูกนี่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใหญ่ฮะทำมาตามมีตามเกิดเป็นงั้นเอง
ครับ ครับผม
นะครับแล้วที่ว่าเรามาขึ้นคันเอาว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำไปได้สิ้นทองมาจากเมืองเชียงตุงก็เลยมาคนก็เลยมาดูเอ๊ะมันทำไมเหมือนเงินล่ะพี่เพราะเปอร์เซ็นต์เงินมันเยอะนี่
ฮะ
ผมถึงมาทำใหม่คือตัวโน้นทอง
อ่า
90% น้ำหนักทอง
90%
82 บาทที่ท่านเสด็จสมเด็จพระเทพเสด็จสมเด็จพระพี่นางเสด็จเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวตรงนี้หรอก
อ้าว
อันนั้นท่านจะมาดูประวัติชาวไทยพวน
ครับผม
อ๋อ
ท่านหญิงกัลยามา survey ท่านก็บอกพร้อมสาธรไม่ได้มาดูสิ้นทองบ้าบออะไรเถอะนะ
ฮะ
ท่านมาดูประวัติชาวไทยพวน
อ่า
ที่นี่ลุงจะเล่าได้หมดทุกตู้เกี่ยวกับเรื่องชาวไทยพวน
อันนี้สนุกแล้วอ่ะ
ชาวไทยพวนคืออะไรคือชาวไทยแขนงหนึ่ง
ครับ
อพยพมาจากไหนจากเมืองเชียงขวาง
ครับ
ได้อะไรติดตัวหญิงทอผ้าชายตีเหล็ก
เพราะว่าชายจีนเลย
ครับ
เนี่ยเอาเชิญทางด้านนี้
ทางนี้ครับ
อ่า
ไป
And they tell you that you're lucky, but you're so confused, 'cause you don't feel pretty, you just feel used. And all the young things line up.
แต่ละตู้ละตู้เนี่ยมันจะมีเรื่องเล่า
ครับ
แต่ว่าก็มันก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของชาวไทยพวน
ครับ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการบวชเมื่อถึงเวลาบวชหญิงสาวซึ่งเป็นคู่รักกันจะต้องทำกองบวชให้เนี่ยนี่คือเขาเรียกว่าเครื่องกองบวช
ครับ
อัฐบริขารทำด้วยฝีมือของแฟนคุณ
โอ้
ถ้าคุณจะบวชแต่ต้องมีข้อแม้นะ
อ่า
ศึกเมื่อไหร่ต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้นะกรณีที่ว่าศึกแล้วไม่ได้แต่งมีบ้างไหมป้าถามแล้วเขาบอกมีเยอะ
เออ
มีเยอะแล้วป้าทำไงป้า
อืม
ให้แล้วไม่ได้แต่งเรื่องอะไรไปยอมมันไปขอคืนไม่ได้แต่ง
ขอคืนไปหาให้ผู้ชายคนใหม่
ขอคืนเอาไปไหนป้าก็ให้คนต่อไปจนกว่าจะได้แต่ง
อ่า
It was a few years later, I showed up here, and they still tell the legend of how you
หมอนป่อง
หมอนป่อง
ป่องตามภาษาลาวคืออะไรคือรูลูก
ดู
บ้านไหนมีลูกสาวนี่คุณแม่ทำหมอนป่อง
อ่า
อ่า
พอลูกโตเป็นสาวหนุ่มไปเที่ยว
อ่า
สาวยกหมอนป่องนี่มาวางพร้อมผ้าเช็ดมือเช็ดปากชายหนุ่มนั่งขดสมาธิปั๊บยกหมอนป่องขึ้นมาวางตักสูงหน้าอก
อ่า
เวลาหนุ่มจะคุยสาวเอาหน้าอกนะลูกก้มมานิดนึงอิงมาคุยสาว
อืม
เพราะอีมือสองข้างเนี่ยต้องเอาซุกเข้ารูเพราะกันหนุ่มมือไว
อ๋อ
อ๋อ มีเรื่องราว
เดี๋ยวนี้มีไหมมันมีแต่เรื่องเล่า
อืม
เพราะมันไม่มีใครมาทำมาอะไรอย่างนี้แล้วลุงเล่าให้ไม่จบ
อืม
คือเขาเที่ยวเป็นฤดูเนี่ยลูกทำไร่ทำนาเสร็จเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเสร็จถึงเที่ยว
อืม
มันก็กลายเป็นหน้าหนาวถึงจะมาห่มผ้ามาเอามือซุกรูหมอนให้ความอบอุ่น
อืม ก็ไม่มีละ
ไปอย่างนี้
ชายไทยเดี๋ยวนี้เที่ยวแม่งทุกวัน
ทุกวัน
<laughs>
Yeah, they'll tell you now you're the lucky one. Yeah, they'll tell you now you're the lucky one.
นะฮะ
โอ้นี่แค่นิดเดียวนะครับนี่ยังไม่หมดนะครับสนุกยังสนุกสนานขนาดนี้นะครับมีเรื่องราวมากมายเลยคนอยากจะมาเที่ยวสาทรพิพิธภัณฑ์ผ้าทองเนี่ยมายังไงเปิดปิดกี่โมงมีค่าใช้จ่ายไหมครับ
เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย
เอาไม่มีค่าใช้จ่ายวันไหนไม่มีใครมาก็ปวดหัวไม่ได้คุย
<laughs> ไม่มีคนคุยด้วยไม่มีคนคุยด้วยเปิดปิดกี่โมงครับคุณลุงครับ
ไม่ใช่ เปิด 2:30
8:30
8:30
8:30นะครับแล้วก็
ปิด
ปิด
ปิด 5:30
5:30วันนี้ขอบพระคุณคุณลุงมากๆเลยครับได้
ขอบคุณค่ะลุง
ขอบคุณมากๆ
ความรู้
สาธร
ครับ
มากมายแล้วก็สนุกสนานด้วยคุณลุงเป็นคนเล่าเรื่องได้สนุกสนานนะเห็นภาพทุกอย่างเลยครับ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ